วัสดีไอ้เหี่ยวฟักทองนั่นคืออะไรน่ะโซกาคุง
เฮ้ย สองสองสองแล้ว สองสองสองแล้ว
โซ
<chuckles>
อะไรนะอันนั้นคืออะไรนะโซกะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ทำกิน <chuckles>
ผมคิด
<laughs> ฉันติด <chuckles> ฉันติดอยู่ในฟักทอง <chuckles>
ว่าจะอะไรเอ่ยโซกะ <laughs> สวัสดีทุกคนเข้าสู่ไลฟ์ด้วยนะครับ
<laughs>
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้แน่นอนว่าจะต้องเป็นเจ้าโซกะแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ติดอยู่ใน pumpkin <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์ของ Shion Kuragami หลังเดบิวต์อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ตบมือ เย้ เย้ไลฟ์แรกหลังจากเดบิวต์อย่างเป็น้ทางการนะครับทุกคน
เย
เย้
<chuckles> เย้
ดีค่ะทำแกงฟักทองนะ ได้ได้น่าจะทำแกงฟักทองจริง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยวหลังกล้องหลังไมค์ตอนที่คุณชินเดบิวต์อยู่อะผมนั่งหวีดกับคุณยามาดะอยู่ <chuckles> แล้วก็ได้เกิดสงครามเกิดขึ้น
สงครามเหรอ
<laughs>
<laughs> สงครามเหรอ เป็นไงทุกคนไลฟ์เดบิวต์เป็นยังไงบ้างทุกคน
ปัง
เร็วไปไหมช้าไปไหมทุกคนบอกได้นะ <laughs> ผมแพ้เชื้อกันแน่อุ้ย
อุ้ย มีคน donate ด้วย
คุณยามด
<chuckles> ก็ก็
ขอบคุณคร
า
คุณไว้ไง
ขอบคุณสำหรับ
ับ
คุณไว้
สิบบาทครับ
อุกะอุกะอุกะ
หยุดหยุดปาเงินเลยแล้วคุณคุณคุณยามดา
หยุดหยุดปากัน หยุดปากันหยุดหยุด
หยุด stop
หยุด หยุดหยุด
นี่มัน
หยุด หยุด หยุดหยุดหยุด
นี่มันสานี่มันจะสามสี่ร้อยแล้วนะในไลฟ์เดียวทุกคนใจเย็นๆนะ
หยุด ไม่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 ถ้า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 จะปาเงินมาเออปาปามาในค่ายครับปามาในค่ายครับ
<laughs> ปาปาปา
<laughs> ปาปาเข้าค่ายครับ
ปาผมได้เลยนะครับทุกคนผมนี่มันไลฟ์เดบิวต์ฉันผม
ปาปาเข้าค่ายครับปาเข้าค่ายนะครับ <laughs>
นี่มันนี่มันไลฟ์เดบิวต์ปีทองหลังไลฟ์เดบิวต์นะโซกะหยุดเลยนะ
ปาปาปาเข้าค่ายครับปาเข้าค่าย ปาเข้าค่ายครับปาเข้าค่ายปาเข้าค่ายปาเข้าค่าย
<laughs> ปาเขาค่ายหยุดเลยนะนี่มันไลฟ์เดบิวต์หลังหลังเดบิวต์นะทุกคนหยุดเลยนะทุกคนทุกคนครับผมมีความคิดวันนี้เราควรเป็นวันสำคัญของค่ายนี้ดีไหมครับ
ปาเข้าค่ายครับปาเข้าค่าย
วันแห่กล้วยแห่งปี ทุกคนไม่เอาแห่กล้วย
<chuckles> วันแหกกล้วยแห่งปี
ไม่เอาแห่กล้วย
แหกกล้วย <chuckles>
ไม่เอาแห่กล้วย ไม่เอาแห่กล้วย
คุณคีก็เห็นด้วย
ฮะ ฮะ
<chuckles> คุณคีเห็นด้วยแหกล้วย
คุณเค คุณเคเห็นด้วยเหรอ What the fuck stop ปูหยุดเลย
แหกกล้วย <chuckles>
ผมผมโกรธนะทุกคนหยุดเลย stop ปูไม่เอาไม่เอาแห่กล้วย หยุดเลยนะ แล้วเป็นไงไลฟ์เดบิวต์ที่ผ่านมาทุกคนทุกคนเป็นไง คิดว่าไงครับทุกคน ทุกคนสามารถตอบมาได้เลยนะ
ดีมาก
ขอแต่งงานโซกะเดี๋ยวใจเย็นแห่กล้วย
ดีมากๆฮ่อ
ฮะ
ใจเย็นแหกกล้วยแหกกล้วยใช่แหกกล้วยแหกกล้วย
แห่กล้วยโมเดลชุดกล้วยต้องมาแล้วล่ะ
โมเดลชุดโมเดลชุดกล้วยแล้วมาแล้วนะ
ใจเย็นเห็นคุณ
เดี๋ยวผมวาดให้เลย
เห็นด้วยครับคุณซับใจเย็นนะคุณเคอกับแกครับแกหมายความว่าคุณเคครับแกหมายความว่าไงหยุดเลยนะ
แล้วเอาไปแปะเอานะ
เป็นไงทุกคนชอบไหมไลฟ์เดบิวต์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไร <laughs> คุณเคครับเกมที่แนะนำไปสนุกไหมครับเอ๊ะ
อ๋อตอนอะไรนะคุณเคติดเกม
อ๋อ
ตอนนั้นไลฟ์ไลฟ์ทดสอบอะใช่ไหมแล้วคุณไม้ก็เข้ามาแล้วคุณไม้ก็ป้ายยาคุณเคไปเกมหนึ่งแล้วก็ติดงอมแงมแล้วก็ไม่ยอมเลิกด้วย
อืม เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะตีกันเอ่อสักวันครับไม่ใช่วันนี้วันนี้เป็นไลฟ์เดบิวต์นะทุกคนไลฟ์เดบิวต์แต่ไม่ใช่วันนี้นะแต่สักวันหนึ่งแล้วกัน
ไอ้หน้าหมี
ไอ้แน่ฮะ <laughs> หยุดเลย
จะจะตีกันแล้วแล้วตีกัน
หยุดเลยโซกะ
หน้าหมี
เมื่อไหร่จะตีกันวันอื่นครับทุกคน <laughs> นี่เป็นไงทุกคนความรู้สึกหลังจากไลฟ์เดบิวต์เมื่อกี้ไปเรามาชิวๆผมอาจจะรีบเร่งไปสักหน่อยนะครับทุกคนแต่ว่าพยายามพยายามไม่รีบเร่งแล้วแต่มันตื่นเต้นจริงๆนะทุกคนมันตื่นเต้นสุดๆไปเลยสักวันไม่มีอยู่จริง <laughs> มี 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 มีจริงๆนะมีจริงๆ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชวนต่อยกันเลยมา
สวัสดี สวัสดีแก๊งชาคนใหม่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์นะครับแก๊งชาทุกคนเลยยินดีต้อนรับแก๊งชาเข้าสู่ไลฟ์อุกะอุกะอุอะไรเอ่ยคุณยูจิน <laughs>
ส่งส่ง ส่งส่งส่งแล้วคุณคุณจิน
ส่งอะไรมาน่ะ
สองสองสอง
สองสองอ๋อสองสองสอง
ซับ ซับสองสองสองเลขอย่างสวย
เอยโย เลขสองสองสองแล้วทุกคนขอบคุณทุกๆคนแก๊งชาทุกคนมากเลยนะครับที่ทำให้เกิดเป็นสองร้อยยี่สิบสองในวันที่เดบิวต์พอดี เย
จุ๊บจ้า
้ เย
ดีมากทำดีมากทำดีมาก
้ วันเดบิวต์เลขสวยซะด้วยขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาอย่าแคปแบบ
ใช่ ต้องแคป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 
แคปแบบแปะในไลฟ์ด้วย
แคปแคปแคป
<laughs> ฉันจะแปะในไลฟ์ด้วย
แปะแปะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนไปกดยกเลิกแล้วเราเลขไม่สวย
ไม่เอานะทุกคนอย่านะนะเย่เย่ตบมือตบมือสองสองสองแล้วสองสองสองในวันเดบิวต์พอดีขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เออไม่คิดว่าวันเดบิวต์จะขึ้นมาสองร้อย sub ได้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับสองร้อยยี่สิบสองแล้วทุกคนดูแปะดู <laughs> นี่
ดีใจ
ดีใจทุกคนดีใจไหมแก๊งชาดีใจไหมสองร้อยยี่สิบสองแล้ว
แล้วแล้วแล้วคุณ
ไม่รู้จะไปแปะตรงไหน
แล้วคุณจินก็ยังใส่ชุดเมดอยู่
ไม่ไม่
อุ้ย มีคนโดเนทให้ด้วย
ไม่นะ ขอบคุณ donate มากๆเลยครับ
ขอบคุณคร
ชุดเมดแบบ
คุณยาวดาขอบคุณมากๆเลยครับ
ับ
งั้นต้องมีนี้ด้วย
อีเดียวเหรออุ้ย
เอ๊ะ ขอบคุณ
อุ้ย
คุณยาวดาสองร้อยยี่สิบสองบาทขอบคุณมากๆครับคุณยาวดาใจเย็นๆนะ
สองสองสอง โอ้ คุณยังมาดาจะร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ขอบ คุณยาวดาค
เออจะ เลยเหุรอจะพันหนึ่งเลยเหรอ
ณยาวดาเก็บเงินไว้กินข้าวบ้าง
จริงเก็บเงินมากินข้าวเก็บเงินมากินข้าว
เลขสวยมากออกเลยสองดีใจมากแววส่วนโซกะน่าแกล้งตลอดไปครับ
ฮะอ๋ออะไรตลอดไป
ตลอดไปครับโซกะน่าแกล้งตลอดไป <laughs> และผมขี้เกียจทำข่าวด้วย
<laughs>
<laughs> เต็มที่นะครับ รักคุณชินมากกว่าใช่ไหม อืม ขอบคุณทุกๆคนเลยนะ ขอบคุณความรักจากทุกๆคนเลยนะครับ ถ้าไม่มีทุกคน ไม่มีแก๊งชาในวันนี้เลขสองสองสองวันนี้ก็ไม่เกิดขึ้น ไม่มีแก๊งชาในวันนี้ก็จะไม่มีไลฟ์เดบิวเกิดขึ้น ไม่มีแก๊งชาในวันนี้ ไม่มีคนที่ติดตามคิโซดาโมเจในวันนี้ ก็จะไม่มีผมเกิดขึ้นในวันนี้ ไม่มีความมั่นใจที่ทุกคนมอบให้ในวันนี้ ทุกคนก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนมากมากจริงๆเลยนะครับ ที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมานะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ รักแก๊งชาทุกๆคนเลยนะครับ ทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรรักทุกคนจริงๆ น้ำตาไหลไปแล้ว ตอนที่เดบิวต์ไม่อยากจะพูด แต่ว่าฮึบไว้อยู่น้ำตาไหลไปแล้วจริงๆ แต่ว่าฮึบไว้อยู่ไม่ให้ทุกคนรู้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะน้ำตาไหลไปแล้วจริงๆ ตอนนี้น้ำตาคลอนั่งเช็ดอยู่แบบนั่งเช็ดไม่หยุดผมร้องไห้ดีใจจริงๆที่ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์ในวันนี้นะครับ แต่ว่าเลิกจากเลิกเป็นอุกาอุกาได้แหละ
เกากะ
มังกรไปซ้อมไปซ้อมคีกีตาร์มวยไทยมาแล้วพร้อมขึ้นชกใจเย็นๆนะ
เกากะ
<laughs> จะครบหนึ่งพันแล้ว ใช่สองสองสองแล้วทุกคนอีกไม่นานก็จะพันแล้วทุกคนดีใจไหม
หนึ่งในห้าของพันแล้วนะ <laughs>
คุณไม่มีคุณชินก็ไม่มีแก๊งชานะคะ แก๊งชาคุณชิน ขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมานะครับครับ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆ ถ้าเกิดไม่มีแก๊งชาในวันที่ในวันนั้นนะ ในวันที่เราเล่น Minecraft กัน หรือว่าในวันที่เราเล่น Valorant กันคนเราก็จะก็จะไม่มีผมในวัน ขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆ ที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นมาได้ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆเลยนะ ผมร้องไห้จริงๆคนมากๆที่ทำให้ผมว่าเดบิวต์อย่างเป็นทางการได้ให้เรามั่นคงยังหยุดจุดนี้ไปได้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆเลยนะ ขอบคุณแก๊งชาทุกๆคนจริงๆเลย ไม่มีความตอบแทนไหนจะดีไปกว่าแก๊งชาแล้วเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในเดือนนี้นะครับ แก๊งชาของผมคนทุกๆคนจริงๆนะ รักแก๊งชาทุกๆคนตลอดมาและตลอดไปนะครับ <laughs>
ทุกคนจำไว้นะครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือสองพันยี่สิบห้านะครับวันนี้นะครับเป็นวันแห่กล้วยของชาติ